เราหมักตามสไตล์ของฝรั่งเลยนะครับเกลือพริกไทยแค่นั้นเราไม่ได้แบบว่าหมักนุ่มเหมือนคนไทยหมักคือลูกค้าบางคนที่มาครับเขาบอกว่าเขาตามหาคาโบนาร่าแบบนี้ในอุตรดิตถ์ไม่มีครับ
กลางคืนในอุตรดิตถ์มีร้านสไตล์สวิตแท้ๆด้วยนะ สายสเต็กสายไวน์ห้ามพลาดเลย
อันนี้จะทำ signature ของร้านก่อนนะครับ เป็นต้มยำน้ำข้นเลยครับ
เมนูนี้เป็นสูตรของทางร้านเอง เส้นสปาเกตตี้อิตาเลียนแท้ผสมผสานต้มยำแบบไทยพริกเผานี่หอมตีจมูก
แท้ กลิ่น
แซลมอนชิ้นหนาๆย่างจนหนังกรอบ พอทานคู่กับเส้นสปาเกตตี้ที่คลุกกับน้ำซอส เป็นรสชาติที่ลงตัวมาก
เราใช้เนยแท้ครับเราทำเองหมดเราจะไม่ใช้มันบดสำเร็จรูปนะครับมันบดก็เป็นสูตรของเราโดยเฉพาะครับ
ที่ร้านเลือกใช้เนื้อมาคุณภาพอย่างดี มันแทรกมาแบบกำลังสวย
ดี
ยิ่งได้ทานคู่กับมันบดเนื้อเนียนละเอียดหอม นัดว่าสายเนื้อต้องชอบแน่ๆ
คาโบนาร่าคลาสสิกคาโบนาร่าเราอะครับจะเป็นอิตาเลียนแท้ๆเลยครับมีไข่กับชีสครับ
ใครที่อยากรู้ว่ารสชาติอิตาเลียนแท้ๆเป็นยังไงต้องมาลองค่ะ เมนูต่อมาเป็น pork chop ชิ้นหนารสชาติไม่ซับซ้อนแต่เข้มข้นแบบดั้งเดิมรสหวานธรรมชาติของเนื้อหมู
รส ดึง
เนื้อด้านในนุ่มฉ่ำกัดทีได้ทั้งรสเค็มอ่อนๆและความหอมของพริกไทยด้วย นอกจากนี้ยังมีสเต็กไก่กับหมูราคา 79 บาท ถึงราคาจะเบาแต่ที่ร้านทำออกมาได้ดีมาก ทั้งรสชาติและความนิ่มของเนื้อจานร้านจะใส่เฟรนช์ฟรายกับผักไปให้
ทั้ง ทุก
พอได้จิ้มกับซอสของที่ร้านอร่อยและกินเพลินสุดๆมาเติมความสดชื่นด้วยสลัดผักสด กัดเข้าไปยังมีความกรอบ แล้วเมนูนี้ใครมาต้องสั่งเลยนะ ซุปเห็ดขนมปังกระเทียม มันดีจนนัดตาค้าง ดีจนถึงกับหันไปหาพี่เจ้าของร้านเลยอะขนมปังร้านก็ทำเอง เป็นการนั่งทานอาหารที่ให้ feel อบอุ่นและโรแมนติกสุดๆ ทุกคนพร้อมจะไปสัมผัสรสชาติสวิตแท้ๆหรือยังคะ เดอะสตาร์ร้านตั้งอยู่ซอยโพธิ์ทิพย์ซอยหน้าไฟเดย์อุตรดิตถ์เลยค่ะ